ให้เห็นชัดเจนตระเวนรับจ้าง
มาถึงแล้วนะครับก้องฟ้า
ย้อนเกิดมาจน ต้องทนร้อนหนาว ขอบคุณขอบคุณงานบุญบ้านเฮา ที่ยัง
ทีมงานเคยอุทุมพรนะครับเคยอุทุมพรมาหอดแล้วนะครับอ่ะรอชมนะครับ ครับบางแรกแห้งหมันนะครับทีมงานก้องฟ้านะครับนี่ก้องฟ้า อ่ะเราหลุนรอเชียร์เลยนะครับก้องฟ้านะครับ ก้องฟ้านะครับยี่สิบ
ผลงานสิเป็นรูปลักษณ์แบบใดนั้น โปรดติดตาม
เพียงยี่สิบนะครับ
ขอทีมงานจงโชคดี
เลขกำกับนะครับ
สาม สองหนึ่งไป
เพียงยี่สิบ
ไปลูกบ้า มึงคักมา
ไปลูกมา หมุนตะตั้ง
มัดเด็ดจากเมืองคอ
กล้อง
ที่รี่เลย
ที่รี่เลยนะครับ
การเดินทางถือว่าเยี่ยมมาก
ต้องเลยนะครับกล้องฟ้านะครับ ครับ
มือเศร้าเนี่ยห่อบินสำรวจ บอกว่าให้ไล่บังแรกฮอดบังที่หาเด้อเพิ่นว่า ห่อ
ลุ้นกันนะครับโนมโต โนมโต
เบียดแล้ว
ได้เวลาโยกหาหมองนอน ยังมีดันเด้อ
สี่สิบ
ตัวเลขบอสูงนะครับ ยังมีดัน อ่ากะทิเบิงคุย
ควันยังติดตลอด การว่างหางเริ่ม
กองฟ้าจากอำเภอของว่าง
ทีมงานกล้องฟ้านะครับ
นี่ครับผม
ตอนนี้นั้นบ่เหลื่อมแล้ว
ร้อยห้าสิบ
ผ่านไป
ไป
ครับอู้บ่มักคนถือต่อเนี่ย
นี่นะครับเจ้าของบังไฟนะครับกล้องฟ้านะกล้องฟ้ารูปนึงครับนะลงใจแล้วจังหวัดแล้วทัวร์สุดยอดมากๆนะครับสุดยอดครับมื้อนี้ มื้อนี้มาแก้ทางนะครับมื้อนี้มาแก้ทางนะครับ เแก้ทางแล้วนะครับเอา
เรียกว่ากล้องไพ่ดำ
เหลือแตะหมานนะครับเหลือแตะหมานนะครับไปกล้องเหลือแตะหมาน
สิบผ่าน
มีเหลื่อมมีเหลื่อมมันนั่น
ดูได้แล้ว
เจ้าของบังไฟกล้องฟ้านะครับ กำลังอยู่นะครับ
เบา มาอยู่
อ่ามาว่าอยู่นะครับนี่
สองร้อยแปดสิบผ่านไป
ครับผม
เออ
นี่ครับนี่นี่อยู่บ่ไกลอยู่บ่ไกล
บ่ไก่เน่งไปไก่ตา
โอ้นี่นี่นี่แหละลงปากทางดำไป
โอ้ นี่นี่แนวขึ้นไปนี่นี่
หางงอ
เห็นไหมล่ะ
ขนาดหางใหญ่ๆยังงอได้เฉย
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะแนวตามมา
ทางดีนะครับ
นี่
นะการลงกันถือว่า
ย่างย่างย่างนี่
ให้ลูกพี่เดิน
ซี่ทำงานแล้ว
นี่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 สูงสูงสูง
สูงสูง
สูง
บ่น้อย
บ่น้อย
อ๋อนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
สีทำงาน
สี่สิบผ่านไป
ช่างเจิดทางเสื้อแล้วกี่เกียร์เรากินซี่นี่
ไป
เบามากๆเลยนะครับพี่น้องครับ ก้องฟ้านะครับนี่เบานะครับ
บ่ขาดหน่อยก็ขาดหลายนะครับ นะ ก็ไปแล้วในตอนนี้หกนาทีแล้วนะครับ
เบามากๆเลยนะ
สี่ ต้นต้นนะครับ ใช้ปลายหางไปเพียงตัวฟาด ในฝาขาว นะ
เบานะครับ
ตำแหน่งหางในคุมฝาขาวนะครับ รูปลักษณ์รูปแบบ ครับผม นะ
บังแรกก็โดนสละตายละตายละอะไรกันวะ ต้องฟ้ามัดเด็ดเด้อมงเลย
เบา
ไปหากระดอก เห็นเบากว่าเก่า
สี่ร้อยผ่านไป
สวยงาม
สี่ต้นต้นนะครับ
ประมาณสี่ร้อยยี่สิบเลยนะครับนี่
สี่ต้นต้นครับผม นะ เยี่ยมมากคุณทำได้ก้องฟ้า อนาคตอันไกลครับจะต้อง เข้ามา เยี่ยมสนามอีกรอบนะครับ
ครับปลายตันแล้วนะครับปลายตันนะครับ
สวยงามมากๆตามลงมา ตื่น สี่ร้อย ยี่สิบแปด